ค่ะวันนี้ปลูกผักในกระถางกัน อันนี้ก็เป็นบล็อกโคลี่เนาะ อันนี้ผักกาดขาวคงยังหรอก อันนี้ก็คงยังเอาไปปลูกข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นบล็อกโคลี่ บล็อกโคลี่จะมีสองชนิดแบบเป็น อะไรอะเขาเรียกอะไร ดอกใหญ่ๆหัวใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็เล็กๆ อันนี้เป็นกะหล่ำดอก อันนี้เป็นผักสลัด อันนี้กะหล่ำ อันนี้ผักกาดแก้ว ผักกาดแก้วจะปลูกในกระถางเนี่ย เมื่อกี้รดน้ำไว้ละ ใส่ปุ๋ยให้น้ำรดไว้ประมาณอาทิตย์แล้วละ พร้อมที่จะปลูกแล้ว อันนี้กระถางเล็ก กระถางเล็กว่าจะปลูกผักกาดแก้ว อันนี้น่าจะเป็นเบอร์10อันนั้นน่าจะเป็นเบอร์9เบอร์9เบอร์9จะปลูกพวกบรอกโคลี่กะหล่ำดอก แล้วก็กะหล่ำปี นี่ อันนี้จะปลูกข้างนอกผักกาดขาว วันนี้ฝนตกแรงมากเลยนี่ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมง บ่ายโมง 20 นาทีของวันที่18เดือนมีนา ส่วนในถุงดินนี่ว่าจะปลูก คะน้า แล้วก็จะปลูกไอ้ อะไรนะผักกาดกวางตุ้ง เดี๋ยวจะเริ่มจากถุงดินดีกว่า ถุงดินนี่ก็ ต้องเจาะรู เจาะรูเสร็จแล้วก็ผ่าแล้วก็จะปลูก อันนี้ก็จะให้ปุ๋ยแล้วก็ผสมผสมแล้วก็ปลูกเนาะ เพราะว่าซื้อดินแบบว่าเป็นดินปลูก อันนี้ดินปลูกนะสัญลักษณ์ดินปลูกพวกนี้ นี่เขาจะบอกว่าดินสำหรับปลูกกระถาง นี่ พานตาโนสุจิ เนาะโอเค อันดับแรกจะพลิก ดำก่อน แล้วก็จะเจาะรู ห่างกันประมาณสักคืบนึงเนาะ คืบนึงคืบนึง แล้วก็ตรงนี้ ระหว่างนี้อันนี้เจาะตรงนี้เลยกึ่งกลางตรงนี้ กึ่งกลาง ถ้าไม่เจาะน้ำมันจะขังแล้วไม่ดี ต้องระบายน้ำด้วย เสร็จแล้วก็จะกรีดปากถุง จะเว้นมาประมาณสัก5 เซน ตรงนี้ก็ประมาณสัก5 ถึง 6 เซน ถ้าใครแบบว่าอยากปลูกแต่ว่าไม่อยากซื้อกระถาง พอเวลาจะทิ้งไม่อยากปลูกแล้วเบื่ออย่างเงี้ยปลูกแบบนี้ก็ได้ เวลาทิ้งก็ทิ้งง่าย ทิ้งดินใส่แบบ ข้างๆตรงที่มีดินเนาะเป็นพื้นดินแบบข้างๆบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็พลาสติกอันนี้ก็ ทิ้งแบบขยะเผาได้แบบนี้ เนี่ยโอเค เห็นไหม ให้มันเสมอนิดนึง ถ้าดินมันจะ อยู่ไม่ได้แบบ พื้นที่ให้มัน นี้ก่อน อันนี้เป็นปลูกผักในถุงดินแนวนอน ถ้าวัดจากนี้ก็ประมาณคืบมือประมาณน่าจะ6 เซนหรือ5 เซนนี่แหละ ประมาณนี้ ก็จะปลูกแบบนี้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 เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยคอกก่อน ค่ะจะใช้ปุ๋ยคอกเป็นขี้วัว เพราะว่าซื้อดินมาแบบไม่มีปุ๋ยเนาะ ก็จะโรยลงเลย เป็นการบำรุงดิน บำรุงดินค่ะ จะใช้ปุ๋ยเม็ดก็ได้นะ ไม่มีปัญหา โอเคเสร็จแล้ว ประมาณนี้ ก็จะเอาคะน้า ก็ตรงนี้ตรงนี้ ห่างกันประมาณคืบหนึ่ง 10 เซน แล้วก็มาตรงนี้ น่าจะได้3 แถว ตรงนี้ถึงกลาง อันนี้เป็นคะน้า น่าจะคะน้าต้นหอม แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ วางไว้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว ปลูกสลับก็ได้นะถุงดินแบบนี้ เพราะว่าผักกินใบน่ะ ทรงลึกประมาณ10 ถึง 2 เซนก็ได้ แต่ส่วนมากที่ใช้เนาะในสวนผักน่ะ ก็จะประมาณนี้ถ้าเป็นกระถางนะ แต่ถุงดินก็ประมาณ 5-6 เซนทรงลึกนะ เมื่อกี้อาจจะพูดแบบ ไม่ได้ระบุว่ากระถางกับถุงนะโทษที เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ให้น้ำปกติ การให้น้ำต้องดูดินนะ ถ้าดินแห้งก็ โอเคให้น้ำ ตรงนี้น่าจะได้อีก นะเกิดความโลภ อยากได้ เอาพื้นที่ ตรงนี้ก็จัดใหม่ อยากได้รู้เยอะ พอละ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค การเคลื่อนย้ายมันก็จะลำบากนะไม่ต้องย้ายเลยกะฟิกไว้ตรงนี้เลยเพราะว่าย้ายไม่ได้แล้วไม่ใช่กระดาษ เอาน้ำมารด ค่อยๆให้ เสร็จละ ประมาณนี้ ปลูกผักสลัดน่าจะ work อันนี้ปลูกผักคะน้าเดี๋ยวอีกถุงนึงจะปลูกสลัด ค่ะนี่เป็นผักกาดแก้วเดี๋ยวจะปลูกในกระถางนี้ อาจจะเสียงฝนตกหนักเหมือนกันนะ